สภาวะการของโลกในปัจจุบันเนี่ยล้วนเป็นสาเหตุที่บั่นทอนสุขภาพของพี่น้องประชาชน ทำให้มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ ผมเองผมทำงานหนักทุกวัน แทบไม่มีเวลาพักผ่อน จึงต้องดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bio-lite Plus ควบคู่ไปด้วย หากคุณยังต้องทานอาหาร คุณต้องทาน Bio-lite Plus
เพราะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bio-lite Plus ประกอบไปด้วยสารอาหารที่สำคัญจากจมูกข้าวสาลี โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง มีสารสกัดจากจุลินทรีย์ที่อุดมไปด้วยเอนไซม์ ช่วยดูแลระบบการทำงานในร่างกาย ซ่อมแซมเซลล์ที่บกพร่อง ให้เซลล์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้กระบวนการย่อยอาหารสมบูรณ์ขึ้น ช่วยย่อยสลายสารพิษที่ตกค้างอยู่ในอวัยวะต่างๆของร่างกาย ยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและไวรัส รักษาแผลที่เกิดจากเบาหวานให้หายเร็วขึ้น มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ค้นคว้าวิจัยโดยดร.อีริกและชาวคณะ นักวิทยาศาสตร์ชาวสวีเดน จึงมั่นใจได้ในคุณภาพ
เพียงแค่คุณคิดว่าจะดูแลสุขภาพให้ดี คงไม่พอ ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่ม และจะดีมากขึ้น ถ้าได้เริ่มแบบถูกวิธี กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bio-lite Plus เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น เชื่อมั่นผม เชื่อมั่น Bio-lite Plus
Bio-lite Plus ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ โทรศัพท์สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ทีวีไดเรก 026660655 และโทร 1577